สวัสดีครับ ผมบอมนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิป 3 เดือนคฤโหดในการเปลี่ยนหุ่นนั่นเองนะครับผมก็หุ่นของผมนะตอนนี้นะผมก็คืออ้วนมากๆเลยนะผมน้ำหนักของผมนะตอนนี้นะครับเกือบจะ 90 โลแล้วนะครับผมผมจะต้องดันน้ำหนักลงนะผมให้เหลือประมาณ 75 นะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวผมลีนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมให้ผมเห็นหุ่นเห็นลายกล้ามเนื้อให้ชัดกว่านี้นะครับผม 3 เดือนในการเปลี่ยนหุ่นนะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ผมจะออกกำลังกายแค่ 2 ช่วงนะครับผม ของแต่ละวันนะครับผมคือผมจะออกแค่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าช่วงเช้านี้ผมจะออกอะไรนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมช่วงเช้านี้นะครับผมจะทำการแพลงนั่นเองนะผมแพลงวันละ1 นาทีนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงเลือกแพลงนะครับผมผมต้องการให้พุงผมยุบนั่นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยนะครับคือมันยังไม่ได้รับพลังงานอะไรเข้าไปเลยเนาะคือร่างกายเราจะใช้พลังงานเก่าหรือว่าใช้แคลอรี่เก่านั่นเองนะครับผมผมเลยเลือกที่จะแพลงเนาะนะครับแพลง1 นาทีนะครับผม โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะผมคือการเล่น bodyweight เนี่ยเราไม่ต้องออกกำลังกายเยอะไม่ต้องวอร์มเยอะนะผมแต่ก็ต้องวอร์มนิดๆหน่อยๆเนาะ นะครับผมก็เริ่มเลยแล้วกัน หนึ่ง ผ่านไปรุ่น ตอนนี้เวลา run แล้วนะครับ น้องๆหนูๆนะผมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมแล้วบอกว่าการแพลงมันง่ายนะผมก็ลองไปทำตามดูนะผม ลองสักประมาณ20 วิก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เมื่อก่อนตอนนี้พี่แพลงบ่อยๆพี่ทำได้ประมาณเกือบ2 นาทีกว่านะผม ตอนนี้แค่1 นาทีก็ตึงมือแล้วนะฮะ โอเคผมเหลือประมาณ25 วิสุดท้ายนะครับ โอเค ถ้าเวลาแพงนะผมอยากให้เวลาผ่านไปไวเนาะผมแนะนำว่าให้เปิดเพลงฟังไปด้วยนะผมเวลาจะผ่านไปไวมาก แบบวิสุดท้าย โอเคครับผมตอนนี้ครบแล้วนะครับผมก็สิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับผมก็คือการฝึกนั่งท่าเทพบุตรทุกวันนะผมวันละ1นาทีนะครับ ถามว่าการนั่งท่าเทพบุตรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกาย คือมันไม่เกี่ยวเลยท่านผู้ชม แต่ทำไมผมถึงต้องนั่งรู้ไหม คือผมมาเคยผ่าตัดเข่ามา เข่าด้านนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยเข่าของผมอ่ะมันยังงอได้ไม่สุดนั่นเองนะครับผมเลยต้องฝึกนั่งท่าเทพบุตรในทุกๆวันนั่นเองนะครับ เพื่อให้เข่าของผมมันสามารถยืดงอได้สุดนะครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับเฉพาะตัวของผมเองนะ น้องๆหนูๆที่ดูในคลิปนี้ก็ข้ามแบบฝึกนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม โอเคนะผมขอตัวไปนั่งก่อนนะครับผม โอเคนะผมเราจะมานั่งท่าเทพบุตรกันแล้วนะครับผม เริ่มเลยรัน1นาทีนะครับผม ทำใจแล้วนึง go ครบแล้วนะครับผม1นาทีนะครับอ๋อตึง โอเคนะผมการออกกำลังกายช่วงเช้าของผมนะตอนนี้ผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับบนที่นอนนะครับผมบนที่นอนนี่คือเสร็จสิ้นแล้วนะผมตื่นนอนมาก็ออกกำลังกายแค่นี้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะต้องไปกระโดดเชือกอีกประมาณ 5-10 นาทีนะผมตามความขยันความขี้เกียจของผมนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดผมขยันมากก็กระโดด10นาทีนะครับผมถ้าเกิดขี้เกียจมากๆก็แค่5นาทีก็พอนะครับผมแต่มันจะต้องเกินประมาณ5นาทีถึง10นาทีจะอยู่ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับผมต่ำกว่านี้ไม่นับนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมก็ไปดูผมกระโดดเชือกกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปกระโดดเชือกกันนะครับผมเราจะต้องมาใส่รองเท้านะผมเป็นรองเท้าอะไรก็ได้นะผมเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าอะไรก็ได้ที่มันสามารถ save แรงกระแทกให้เราได้นั่นเองนะครับผม เราก็ต้องใส่นะครับ ถามว่าใส่ไปเพื่ออะไร ใส่ไปเพื่อป้องกันเท้าเรานั่นเองนะผมไม่ให้ข้อเท้าเราเกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าเกิดอาการพลิกในระหว่างที่เราออกกำลังกายได้นะครับผม โอเค ใส่ไปครับผม ถ้าน้องๆคนไหนที่มันไม่มีรองเท้าแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นรองเท้าออกกำลังกายไม่มีเลยนะผมสามารถใช้รองเท้านักเรียนใส่ได้นะครับ มันจะช่วย save แรงกระแทกได้ระดับหนึ่งเนาะนะครับ โอเคเรียบร้อยใส่แล้วไปกระโดดเลยดีกว่า โอเคนะผมทีนี้เราก็มาเตรียมกระโดดเชือกกันเลยดีกว่านะผมวันละ 5-10 นาทีในทุกๆวันนะครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่ได้ทำการกระโดดเชือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปพี่ก็จะไปอาบน้ำนะครับผมแล้วก็มากินข้าวนะครับผมโอเคนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่ากับข้าววันนี้นะครับมื้อเช้าพี่กินอะไรนะครับผมไปกันเลยครับโอเคนะครับผมตอนนี้พี่ก็อาบน้ำจะมากินข้าวแล้วนะครับผมก็กับข้าวคือปลากระป๋องนั่นเองนะครับผม พี่จะใช้สูตรนี้นะครับผมคือน้องๆทุกคนเนี่ยคงจะต้องเคยได้ยินสูตรนี้หรือว่าจะต้องรู้กันมาอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือตอนเช้านะครับผมกินอย่างพระราชานะครับผมตอนบ่ายนะครับผมกินอย่างคนธรรมดานะครับผมแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมกินอย่างคนยาจกนั่นเองนะครับผมพี่ใช้หลักสูตรนี้ผมในการทำให้พี่กินข้าวผมไม่ว่าตอนเช้ากับข้าวจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้วแต่นะผมพี่จะต้องกินให้เยอะนะครับผมตอนกลางวันก็กินน้อยลงหน่อยนะครับผมแล้วตอนเย็นกินแบบน้อยๆเลยนะครับผมโอเคนะผมพี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้ตัวพี่นะผมจะได้ไม่รู้สึกว่าพี่กินน้อยจนเกินไปแล้วทำให้พี่โหยนั่นเองนะครับผมพี่ทำก็เพื่อพี่จะได้สามารถออกกำลังกายได้นานๆแล้วก็ทำคลิปนี้ให้สำเร็จนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วไปพบกันอีกทีตอนบ่ายเลยดีกว่าผมว่าเราจะออกกำลังกายอะไรอีกนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะผมเรามาเข้าสู่ข้าวอาหารกลางวันกันแล้วนะผมมาดูกันดีกว่าว่าอาหารกลางวันผมกินอะไรนะครับผมอาหารกลางวันของผมก็คือข้าวไก่ล้วนนั่นเองนะครับผมขอตัวไปกินก่อนนะครับโอเคนะครับผมนี่ก็คือขนมซาลาเปาทอดยัดไส้ถั่วนะครับผมผมก็จะกินขนมแบบนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นกินมื้อไหนผมก็กินนะผมถ้าเกิดมีขนมให้กินก็กินนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อบ่ายมื้อสายนะครับผมหรือว่าแม้แต่ตอนนอนนั่นเองนะครับผม โอเคนะผมกินเป็นเวลาว่างไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆใกล้จะเย็นแล้วนะครับผมเหมาะสำหรับการออกกำลังกายแล้วนั่นเองนะครับผมโดยผมจะออกกำลังกายนะครับแบบนี้นะครับผมผมจะแบ่งเป็นช่วงๆไปเลยนะครับผมโดยวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมวันที่1นะครับผมจะออกกำลังกายแค่ช่วงบนทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอกนะครับผมไหล่แขนนะครับหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผม ส่วนวันรุ่งขึ้นนะครับ ผมจะออกเป็นช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขา ก้น หน้าขา หรือแม้แต่กล้ามเนื้อน่องนั่นเองนะครับผม โดยผมจะแบ่งออกแบบนี้สลับวันกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมจะออกแค่ท่าละ 1 ส่วนเท่านั้นเองนะครับผม โดย 1 ท่าจะประกอบไปด้วย 4 เซตเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผม ผมได้ทำการออกกำลังกายวันนี้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับผม ผมจะไปอาบน้ำนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เหงื่อเยอะมากเลยนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้คงสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม ไปดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้ผมจะออกกำลังกายอะไรนะครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดียามเช้านะครับผม นี่ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับผม วันที่ 2 นี้นะครับ ผมก็จะออกกำลังกายคล้ายๆแบบเดิมเนาะนะครับ แต่ตอนช่วงบ่ายนะครับผม ผมจะออกเป็นการเล่นส่วนล่างแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหน้าขา หลังขานะครับ น่องนั่นเองนะครับผม อาจจะฝึกพวกแกนกลางลำตัวด้วยนิดหน่อยนะครับผม ก็โอเคนะครับ วันที่ 2 นี้ถามผมว่าผมรู้สึกยังไงนะครับ ผมก็บอกได้แบบตรงๆเลยว่ารู้สึกปวดเมื่อยเนื้อตัวมากนะครับ แล้วก็รู้สึกขี้เกียจกับการออกกำลังกายมากๆเลยนะครับ แต่ในเมื่อผมเลือกที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะต้องทำให้สำเร็จนะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และนับต่อจากนี้เนาะนะครับ ผมจะถ่ายอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาจจะไม่ได้มาถ่ายให้ฟังแบบทุกวันจนครบ 3 เดือนเนาะแต่ผมจะมาถ่ายให้ฟังแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะครับ มีทั้งหมด 12 สัปดาห์ 24 คลิปนะครับผมประมาณนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายอัปเดตให้ฟังทุกวันเลยนะครับผมแต่เป็นทุกวันของแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ขอตัวไปออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับผมช่วงเช้านี้ผมจะออกกำลังกายแบบเดิมเลยนะครับผมก็คือการแพลงก์แล้วก็ฝึกนั่งท่าเทพบุตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มแพลงก์กันเลยดีกว่านะครับ จับเวลา1 นาทีเหมือนเดิม โอ้ย รันนะครับผมเริ่ม โอเคนะครับผมครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับผมนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าการที่ผมแพลงก์ในช่วงเช้าเนี่ยเป็นการทรมานมากนะครับ การแพลงก์เป็นอะไรที่เหนื่อยอยู่แล้วท่านผู้ชม และโดยเฉพาะเราไม่มีสารอาหารเข้าไปเลยด้วยนะโหโคตรเหนื่อยเลย โอเคนะครับผมต่อไปก็ไปนั่งท่าเทพบุตรกันดีกว่านะครับ ไปเลยครับผม เรามานั่งท่าเทพบุตรกันดีกว่านะครับ จับเวลา1 นาทีเหมือนเดิมนะครับ เริ่มเลย ครบแล้วนะครับผมต่อไปก็ไปกระโดดเชือกกันดีกว่าครับ โอเคนะครับผมเราก็จะมากระโดดเชือกกันนะครับ เนื่องจากวันนี้พี่ขี้เกียจนะครับ พี่ก็จะกระโดดแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับ ขอตัวไปกระโดดเชือกก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้พี่กระโดดเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันอีกทีในตอนบ่ายเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะครับ ก็จะได้เวลาออกกำลังกายแล้วเนาะนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าตอนบ่ายผมออกกำลังกายอะไรนะครับ เอาเป็นช่วงล่างหมดเลยเนาะไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะออกแค่ท่าเดียวนะผมคือสควอตนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันเล่นช่วงล่างนะครับ ผมจะเล่นแค่ท่าเดียวเท่านั้นนะครับผมคือสควอตแล้วก็จบแล้วนะครับผมเหมือนเป็นวันพักให้ตัวเองไปด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็จะออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันนะครับผมโอเคนะครับ ก็ไปรออัปเดตอีกทีตอนอาทิตย์หน้าเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมนี่ก็ครบ1อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับผมความรู้สึกหลังจากการออกกำลังกายมา1อาทิตย์นะครับผมก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าร่างกายเริ่มจะเอาความขี้เกียจออกไปได้เยอะแล้วนะครับผมก็คือรู้สึกว่าออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้รู้สึกว่าชีวิตประจำวันพี่มันดูสดชื่นขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าภายใน1อาทิตย์เนี่ยพี่ออกอะไรไปบ้างเนาะนะครับ พี่ก็จะออกตามที่น้องๆได้เห็นไปในตอนต้นคลิปเลยนะครับผมออกท่าพวกนั้นไปเลยนะครับผมจนวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ1อาทิตย์เลยนะครับ แต่พี่อาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ตอนช่วงเช้าเนี่ยพี่ก็จะแพลงก็ฝึกนั่งท่าเทพบุตรเหมือนเดิมนะครับผมแต่เรื่องการกระโดดเชือกเนี่ย10นาทีเนี่ยบางครั้งพี่อาจจะเว้นไปเลยนะครับ หรือไม่กระโดดไปเลยนั่นเองนะครับผมเนื่องจากบางวันอย่างเงี้ยพี่เล่นเวทหนักมากจนพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากเล่นอะไรพวกนั้นเลยนะครับ คือการเล่นเวทของพี่เนี่ยบางครั้งพี่จะใช้น้ำหนักแค่4กิโลนะครับ แต่พี่จะเล่น 50 ครั้งนะครับผมต่อ1เซตนะครับ ก็คือมันก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับผมพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่เหนื่อยแล้ว พี่ก็เลยไม่อยากจะไปกระโดดเชือกต่อนั่นเองนะครับ ก็จบแค่การเล่นเวทนะตอนเย็นก็พอนะครับผมส่วนตอนช่วงเช้าพี่ก็จะพักมันไปเลยเรื่องการกระโดดเชือกนะครับ ฝึกแค่แพลงกับนั่งท่าเทพบุตรอย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้นะครับผมจะออกกำลังกายอะไรนะครับผมส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมท่าออกกำลังกายเนาะนะครับ เรื่องท่าออกกำลังกายผมจะไม่ได้รีรันหรือว่า เฟกเอาไว้เลยว่าผมต้องออกท่านี้ท่านี้ท่านี้ไม่ใช่นะครับผม ผมอยากออกท่าไหนผมก็ออกให้มันโดนส่วนนั้นนั่นเองนะครับผม มีท่าอกตั้งหลายท่า ผมก็ออกท่าอกหนึ่งท่าเลือกมาท่าเดียวใน 1 วันนั่นเองนะครับผม ท่าไหล่มีตั้งหลายท่า ผมเลือกมาแค่ท่าเดียวใน 1 วันนั่นเองนะครับผม วนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่รู้สึกเบื่อนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมออกกำลังกายอะไรนะครับผม ครบมา 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับผม เรามาแพลงกันเลยดีกว่านะครับ 1 นาทีนะครับผม เมื่อพร้อมแล้วก็ ท่าเตรียม <laughs> รัน ไป โอเคนะครับ ก็ครบนะครับผม ได้ยินไหม เสียงกระดิ่งมันเงียบๆนะครับ โอเค ต่อไปก็นั่งท่าเทพบุตรนะครับผม 1 นาที เมื่อพร้อมแล้วก็รันนะครับผม ครบแล้วนะครับผม สำหรับการออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ โอเคนะครับผม สำหรับการออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ ผมจะออกแค่นี้นะครับ วันไหนผมขี้เกียจมาก ผมก็จะไม่ได้ไปกระโดดเชือกหรือว่าคาร์ดิโอตอนช่วงเช้านั่นเองนะครับ ผมอาจจะไปเน้นเล่นเวทตอนช่วงบ่ายแทนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ตอนช่วงเช้าก็เสร็จสิ้นไปเท่านี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอัปเดตตอนเวลากินข้าวให้ดูนะว่าผมกินอะไรบ้างนะครับ แต่ก็คงจะไม่ต่างอะไรจากวันแรกที่ถ่ายให้รับชมหรอกนะครับผม โอเคนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ผมจะกินได้ครบสามมื้อเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นตอนบ่ายแล้วนะครับผม ก็ได้เวลาออกกำลังกายแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าผมออกกำลังกายอะไรนะครับ กี่เซตกี่ครั้งนะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับผม ผมได้ออกกำลังกายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ หุ่นหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับผม ก็ผมออกกำลังกายนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นหน้าท้องนั่นเองนะครับผม เนื่องจากผมรู้สึกว่าผมออกเยอะแล้ว แล้วก็ขี้เกียจในการเล่นหน้าท้องนั่นเองเนาะ ก็เลยพักการเล่นหน้าท้องไปสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้เนาะนะครับสำหรับการออกกำลังกายวันนี้เนาะนะครับ นี่เป็นไง ผมพุ้ยเหมือนเดิม ก็พี่ยังไม่ได้ควบคุมการกินอาหารนะครับ ยังกินอาหารเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับผม โอเคนะครับ ไปเจอกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผม ก็การออกกำลังกายของผมสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันอีกทีในอาทิตย์หน้ากันเลยดีกว่านะครับผม นี่ให้ดูหลังหน่อย ดูหลังหน่อย เห็นปะวะ เออ เห็นอยู่เว้ย เล่นมาก็ไม่ต่างอะไรจากไม่เล่นนั่นเองนะครับ เล่นไปตั้ง 50 ที เหนื่อยเหนื่อยนะครับ แต่ไม่ต่างอะไรจากตอนไม่เล่นเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ก็นี่จะไปเพิ่งสัปดาห์เข้าสัปดาห์ที่ 1 นะครับผม ก็คือสัปดาห์แรกนั่นเองนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วเนาะนะครับ ไปเจอกันสัปดาห์หน้าเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับผม นี่เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 1 นะครับผม เราออกกำลังกายมาครบ 1 สัปดาห์แล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ผมจะต้องออกกำลังกายขาหรือว่าเล่นส่วนล่างนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมมีความจริงจะมาบอกท่านผู้ชมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผม คือในคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะทำคลิปนี้ไม่สำเร็จแล้วนะครับผม คือผมอาจจะออกกำลังกายในคลิปนี้ไม่ครบ 3 เดือนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนหุ่นเนาะนะครับผม แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเนาะนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมถึงในคลิปนี้นะครับ จะไม่ประสบความสำเร็จในการออกกำลังกาย 3 เดือนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับผมแต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ไปชมนะครับผมคลิปนี้ผมตั้งเป็น EP ที่ 1 กันแล้วกันนะครับ จะมี EP ที่ 2 นะครับผมในการออกกำลังกายนะครับ แต่ในคลิปนี้ต้องรอถึง 3 เดือนถึงจะเปลี่ยนหุ่นใช่ไหมนะครับ แต่ผมจะออกกำลังกายให้มันเปลี่ยนหุ่นเลยณตอนนี้เวลานี้นะครับผมผมไม่อยากรอเวลาอีกแล้วนั่นเองนะครับผมผมจะออกกำลังกายอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะผมไปรับชมตอนต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่หวังสำหรับการออกกำลังกายเนาะนะครับผมผมอาจจะออกในคลิปนี้ไม่สำเร็จนะครับ แต่ในคลิปหน้านะครับผมผมต้องทำสำเร็จแน่นอนนะครับสำเร็จในที่นี้คือหุ่นผมจะเปลี่ยนนะครับผมหน้าตาผมก็จะเรียวขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะผมจะลีนไขมันออกนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ผมหวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมในการออกกำลังกายด้วยเนาะนะครับ และต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ทำให้ผิดหวังสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ออกกำลังกายให้ครบ 3 เดือน ให้มันจบคลิปนี้ล่ะนะครับ คือผมไม่อยากรอเวลาอีกแล้วนั่นเองนะครับ ผมอยากออกกำลังกายให้หุ่นผมเปลี่ยนนะตอนนี้เลย เริ่มนะตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมรอเวลาเนี่ยนะครับ แล้วไปออกกำลังกายให้ครบ 3 เดือนเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ช้ามากนะครับ ผมอยากจะเริ่มตอนนี้วันนี้เวลานี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมเนาะนะครับ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันที่ EP ที่ 2 เลยนะครับผม บ๊ายบาย